นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีค่ะคุณหนูหนูวันนี้พี่ลาล่ามีนิทานอีสมบูรณ์มาเล่าให้คุณหนูหนูฟังกันนะคะ
วันนี้คุณครูมีอะไรมาให้ดูอ่านักเรียนทั้งหมดนั่ง ตั้งสติ
นอกจากจะมีเรื่องราวที่สนุกสนานแล้วยังสอดแทรกด้วยแง่คิดและคติสอนใจ ซึ่งถ้าคุณหนูๆได้ฟังกันแล้ว ก็จะสามารถเข้าใจได้ง่าย อีกทั้งจะนำคติสอนใจที่ได้รับ ไปประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตประจำวันของตัวเองได้อีกด้วยนะคะ มาพบกับเรื่องราวของกระต่ายกับเต่ากันดีกว่าค่ะ ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ คุณหนูๆในป่าอันสมบูรณ์มีบรรดาสัตว์มากมายอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข รวมทั้งเจ้าลูกหมูและก็ลูกแกะเพื่อนซี้
สนุกจังเลยนะลูกแกะเนาะ
ฮัลโหลเล่นอะไรกันอยู่จ๊ะ
โธ่ มาทำอะไรก็ไม่รู้เนาะฉันไม่ชอบเจ้ากระต่ายตัวนี้เลยอะ
จริงด้วยนะ จ๊ะเอ๋จะหนีไปไหนจ๊ะ แหมทำหันหนี โอ้เอ้ย ได้อยากฟังใช่ไหม ว่าฉันเนี่ยนะ วิ่งชนะเป็นไปตามความคาดหมายของสัตว์ทุกตัวเลยล่ะ
โธ่เอ้ยโดนเขาหัวเราะทั้งป่าแล้วก็ไม่ว่านะ ใช่ใช่
โอ๊ย น่ารำคาญชะมัดเลย วิ่งแข่งเลยนะ มันต้องทำแบบนี้ จะทำให้ดู นี่นี่แบบนี้นะ ฟิวไปเลย เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะนี่วิ่งตาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นเจ้ากระต่ายมาแล้วรีบหลบเร็วๆรีบหลบเร็วๆ
คอยก่อนก็แล้วกันนะ ว้าว ลมพัดเย็นสบายจังเลย
เดียวตอบร้อย
ฮ่า เหงื่อตกเลยอ่ะนี่อะไรกันนี่ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ เป็นไปไม่ได้ ไม่ยอม ไม่มีใครวิ่งชนะเราได้ ไม่จริง ไม่ยอม ไม่ยอม ฉันไม่ยอม ฉันต้องชนะสิ ฉันต้อง เป็นยังไงกันบ้างคะคุณหนูหนูดีใจกับเจ้าเต่าไหมล่ะคะ นิทานเรื่องนี้บอกอะไรกับคุณหนูหนูได้บ้างคะ เอ้า เดี๋ยวพี่ลาล่าจะบอกให้ฟัง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความประมาทย่อมนำความพ่ายแพ้ มาให้ค่ะ พี่ลาล่าฝากให้คุณหนูๆนำมาเป็นข้อคิดในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อ่ะนิทานเรื่องอะไรคะ อ่าลองมาวิเคราะห์ดู มีตัวละครอะไรบ้างหลักๆมี หมี หมา ช้าง แกะ ซึ่งเป็นอะไรทั้งหมดเลย สัตว์อะไรคะ สัตว์ป่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน
ในป่า
ในป่า นักเรียนว่าเกิดตอนไหน
กลาง
กลางวันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายเลย เช่นหนึ่ง อะไรก่อนเลยเนี่ย กระต่ายมันทำไม
กระต่าย
อ่ากระต่ายไปท้าเต่าวิ่งแข่ง และเหตุการณ์ต่อไปก็คือหลักๆคือ ประมาท เออ เต่ามันเดินช้า เป็นยังไง แล้วในที่สุดเต่ากระต่ายเป็นยังไงคะ แพ้เพราะกระต่ายมันทำอะไรกุ๊กไก่
นอนหลับ
นอนหลับ นี่เป็นตัวอย่างนิทานนิศพซึ่งนักเรียนเคยได้ดูและจากในหนังสือ จากในการ์ตูน จากมีคุณครูหรือพ่อแม่ผู้ปกครองเล่าให้ฟัง เล่าผ่านหนังสือดูจากซีดี ดูจากการ์ตูน ผ่านบทเพลง อ่า เต่าตัวลายเดินย้ายโครงเคลง กระต่ายทำเพลงเดินสวนทางมา ไม่นึกคำเจ้าเต่าท้องนา เชื่องช้าดังกับปริง มันจึงเปรยแก้มเย้ยท้าทาย แข่งกำไฟเจ้าไหมเจ้าปริง เจ้านั้นชักช้าน่าเบื่อเสียจริง ต่อให้วิ่งไปก่อน เพราะทนงในตัวเกินไป จึงโอนเลนกายกิ่งไม้พักผ่อนใส่ลมโชยชิวที่ไว้ใจชอน กระต่ายจึงนอนหลับปุ๋ยเย็นใจ เป็นยังไงและใครหลับไปแล้ว อ๋อ เหมือนในหนังเหมือนในซีดีไหมคะ เหมือนในนิทานที่เด็กๆเคยอ่านไหม เหมือนกระต่ายทนงลุ่มหลงลืมตน ตื่นมาจนอาทิตย์ลับไป ให้นึกคำรีบวิ่งเร็วไว แต่ช้าไปแล้วสิ ทันไหม
ไม่
ดังนั้นการถ่ายทอดนิทานออกมาหลายรูปแบบเป็นซีดี เป็นหนังสือ เป็นบทเพลงได้ไหม บทร้อยกรองได้ไหม ได้นะคะ ครูจะให้นักเรียนแต่งนิทานขึ้นมานะคะ โดยให้วางแผนทำเขาเรียกว่าทำอะไรคะ แผน
ห้าห
อ่าเดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มเพื่อแต่งนิทานนะคะ แต่งนิทานแต่งให้สนุก มีตัวละครอะไรบ้าง มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน สถานที่ที่ไหนนะคะ มีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเป็นหลักๆ แล้ววาดภาพระบายสีลงในกระดาษร้อยปอนด์ที่คุณครูเตรียมไว้ให้ จากนั้นนำเสนอหน้าชั้นเรียน อันนี้ทำเป็นกิจกรรม กลุ่มหรือเดียว กลุ่ม อ้าว แยกย้ายเข้ากลุ่มค่ะ
เขียนอะไร แต่ ก็ต้องเอาเต่าไปเลยเพราะเต่า เต่าพอหากินอยู่บนทะเล
เออแล้วปูมันจะหนีบขาเราเลย
ปูด้วย ได้
ก็เต่ามันมีเนื้ออยู่แล้วไง
กระต่ายมันไม่อยู่ในทะเลมัน
เขียนไม่ได้คำว่าเต่าด้วยสิเดี๋ยวให้เขียนทีหลัง เต่าเขียนภาษาอะไร
เอาหนึ่ง
เต่า
มันไม่
เต่า
เอาใหม่
เต่า
เออนี่ดีกว่า
ไปได้ชื่อเรื่องอะไร
เหตุการณ์ที่สอง พ่อแม่ไม่ยอมไป
แม่ก็หูผลเป็นอย่างไร ขาขาเต่าหัก เต่ามีแผลตรงขา รอยอยู่ เต่ามีรอย
รอย
เต่า แผลแผลกับรอย ใช้ได้สองใช้ได้สองครั้งแผลกับรอย ก็แปลว่ามีรอยปูกัดแล้วก็แผล คำว่าปูกัด เต่ามี เอ้ยมีรอยปูกัดก็แปลว่ากัดตรงไหน เต่า
เพื่อ
มีแผลปูกัดบาดเจ็บ
จะ
ก็จะดื่มน้ำชาตอนเช้า วันนี้และวันพรุ่งนี้ ดีปะ
ไปทุกวันเลยไง
ไปซื้อผง
เดี๋ยวเราวางแผนที่
ชาเพื่อที่จะนำเพื่อที่จะนำผง ไปต้ม
อ่า
ตัวละครเต่า
วางกับพื้นสิเพื่อนเพื่อนมองไม่เห็น เออ อ้าวเราเรากลุ่มเราเป็นกลุ่มพิเศษสุดๆ อ่าครูให้ดูซิให้อ่าน กลุ่มพิเศษสุดๆ
เดินเต่ากินน้ำไป เต่าร้อง เป็นอย่างไรเต่า
เมื่อนักเรียนวางแผนเสร็จแล้วว่าจะมีตัวละครมีอะไรเหตุการณ์ให้นักเรียนแต่งเรื่องด้านไหนคะ ด้านไหนคะด้านหลัง
มีทำ
อ่าแล้วมาให้คุณครูดูก่อนซิว่าเผื่อมีคำถูกคำผิด อะไรอะ เหตุการณ์
นั่นแหละ
อ่าได้ลองดูก่อนลองดูก่อนอ่ะ
พออันนี้เสร็จก็ไป
ไม่มีถูกไม่มีผิดมันเกิดจากจินตนาการของนักเรียนซึ่งนักเรียนต้องไปเล่าให้เพื่อนฟังด้วย
เขียนต่อเลย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาภาสีผ่องอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงละครมืออยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจิรใบศรีผ่องชื่อเล่นชื่อบุ๊คอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงทัศพลกาเผือกอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพันเดชภูมิลาอยู่ประถมศึกษาปีที่สาม
วันนี้เราจะมาแสดงเรื่องหนูนิดขี้โมโหนะคะ
มีวันหนึ่งครอบครัวหนูนิดกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่หนูและหนูนิดก็เกิดความ ก็เกิดความอยากได้ของเล่นที่โฆษณาหนูนิดจึงบอกกับคุณแม่ว่า
คุณแม่คะหนูอยากได้ของเล่นที่โฆษณาอยู่ค่ะ
แม่จึงพูดขึ้นว่า
แม่ยังไม่ซื้อให้ตอนนี้เพราะของเล่นยังมีอยู่ แม่จะซื้อให้เฉพาะวันเกิดเท่านั้น
แต่หนูต้องการจริงๆค่ะ
มันดึกแล้ว รถเยอะมันอันตราย
หนูนิดจึงจึงเดินเข้าห้องไปโดยไม่คิดสาเหตุ หนูนิดหนูนิดคิดว่า
แม่ไม่พาไปแน่ๆเลย
หนูหนูนิดจึงคิดขึ้นอีกทีว่า
หรือว่าแม่ไม่มีเงิน
หนูหนู หนูนิดจึง เดินออกไปจากห้องและบอกกับคุณแม่ว่า
คุณแม่คะหนูขอโทษค่ะ หนูว่าของเล่นมันไม่มีประโยชน์อะไร และไม่จำเป็นต้องซื้อเพราะว่าของเล่นที่บ้านก็มีเยอะแล้ว
ไม่เป็นไรลูกแม่ให้อภัย
ข้อคิดเรื่องนี้เรื่องว่าการเอาใจตัวเองย่อมไม่ได้สิ่งที่ต้องการจากคนอื่น สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกรกมลคำออนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามแสดงเป็นแม่บ้านใจร้าย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงต้นข้าวณัฐพงษ์ไพโรจน์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามหนูรับบทเป็นคนถือค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนพัฒน์รุ่งงานอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามรับบทเป็นม้าครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธมนวันเพ็งบุตรอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามรับบทเป็นคนเล่าค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเนธภาจบุตรชื่อเล่นชื่อมิ้นเลขที่สิบสี่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามรับบทรับบทเป็นเศรษฐีใจดี
วันนี้วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องเศรษฐีใจดีกับแม่บ้านใจร้ายค่ะ
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเศรษฐีคนหนึ่งชื่อวิทรุตเขาชอบดื่มน้ำชามาก วันหนึ่งเขาได้ออกไปซื้อผงน้ำชา เพื่อที่จะนำไปให้แม่บ้านต้ม เศรษฐีจึงพูดขึ้นว่า
บทไปต้มให้ข้าด้วย ได้ค่ะ
แม่บ้านก็ใส่ยานอนหลับลงไปในน้ำชา เพราะแม่บ้านจึงพูดขึ้นว่า
ฮ่าฮ่าฮ่าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้กำลังจะเป็นของข้าในภายนี้
เพราะว่าแม่บ้านอยากได้ทรัพย์สินมาเป็นของตน แต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะเศรษฐีได้ทำแก้วน้ำชาตก ทำให้แก้วน้ำชาแตก แม่บ้านจึงพูดขึ้นว่า
ข้าเสียใจที่ข้าที่ข้าไม่ได้ทำที่ข้าไม่ได้บ้านหลังนี้เป็นมาเป็นของข้า ข้าเสียใจข้าขออภัยด้วยเถิด
แม่บ้านโมโหและเสียใจที่ทำพลาดไป ข้อข้อคิดจากนิทาน คนคิดไม่ดีย่อมไม่ประสบความสำเร็จ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนานาวันหนุนค่ะ ชื่อเล่นชื่อเนตรอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ รับบทเป็นครูค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนเรนทร์บัวสอนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามเลขที่หนึ่งรับบทเป็นคนถือ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรารักษ์คงค้าอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามเลขที่เก้ารับบทเป็นผู้อ่านค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปวัฒน์วลัยอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามชื่อเล่นชื่อพีครับรับบทเป็นปาครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปัทวีแก้วด้านไปอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามชื่อเล่นชื่อวีครับ ชั้นประถม รับรับบทเป็นเต่า
มีอยู่วันหนึ่ง เต่า ได้เดินไปหาอาหารเพื่อ เต่าได้เดินไปเพื่อหาอาหาร จนมันหิวน้ำและมันเห็นทะเลแสนสวย
เต่าเดินช้า เต่าช้า
มันก็ดีใจมากที่เห็นทะเลมันรีบ รีบเดินไปจนถึงทะเลแต่มันไม่ได้ระมัดระวังก็ เลย ก็เลยเหยียบปูเข้า ขามันจน ขามันจนมีบาดแผล
อ่าจากนิทานเรื่องนี้เราสรุปให้เพื่อนฟังซิมีข้อคิดไหมคะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความระมัดระวังเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
อ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อย
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวรบุคำอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เลขที่สิบ สวัสดีครับเด็กชายธีรพงศ์สาลี ประถมศึกษาปีที่สามเลขที่สิบสองครับ
สวัสดีครับผมชื่อ เด็กชายชินกิจ
ชั้นประถมศึกษาปีที่สามครับ
ผมชื่อเด็กชายณัฐพลจันทรักษา
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชยานนท์พินทุนิบัติอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม จะผ่านนะ
กาลครั้งหนึ่ง มีแกะขาวตัวหนึ่ง มันมีรูปร่าง สง่างามมาก มันอาศัยอยู่ กิน ในบริเวณแม่น้ำแห่งหนึ่ง และมี แกะดำตัวหนึ่ง มันก็ มีรูป ร่าง สง่า งามมาก และมันอาศัยอยู่ในบริเวณแม่น้ำแห่ง ด้วย กับแกะขาว วันหนึ่งแกะดำและแกะขาวก็เดินมาที่สะพานเพื่อไปหากินที่ฝั่งตรงข้าม แล้วมันเดินชนกัน ทะเลาะและสู้กันจนตกสะพานจมน้ำตายทั้งคู่ เมื่อเกิดปัญหาควรหาวิธีแก้ไข
อ่าปรบมือค่ะนะคะในเวลาที่นักเรียนได้ดูตัวอย่างของนิทานจากทีวีซีอ่า ดี วี ดี ใช่ไหมคะ แล้วก็การเล่านิทาน นักเรียนก็ได้สร้างสรรค์งานจากจินตนาการโดยการแต่งนิทานออกมา แทนที่จะได้เป็นนิทานเล่มๆ เราเรียกว่านิทานอะไรเนี่ย กี่หน้าคะ
หน้าเดียว
อ่านิทานหน้าเดียว ซึ่งถามว่าตัวละครเรื่องในนี้นะคะ การดำเนินเรื่องหรือเหตุการณ์ ใครเป็นคนคิด
เราเอง
อ่านักเรียนเป็นคนคิดเองเกิดจากความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการนะคะ จะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงนั้นมันอยู่ที่อนาคต แต่นิทานทั้งสี่เรื่องมีอะไรมากทั้งหมดเลยคะ ตัวอะไรคะตัวสุดท้ายเนี่ย
จินต
ข้อคิด ซึ่งข้อคิดนักเรียนควรนำไป
ใช้
ใช้ในชีวิตประจำวัน อ่า เก่งมากกับกิจกรรมนิทานหน้าเดียวสนุกไหมคะ
สนุก
อ่า ปรบมือให้ตัวเองหน่อย